ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ออฟฟี่แม็กซิมนะคะ วันนี้มากระบี่ มาสระมรกตพากระเทยมาปล่อยสระค่ะ
ไหนอะ
น้ำใสมาก ดูดิ
สวยมาก
เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ดูน้ำใสไหม อันนี้อยู่ที่กระบี่นะ มา คนเยอะ เห็นตัวสระวะมองไม่ค่อยเห็นเลย
เดี๋ยวจะดูคน
ฮะ
เปล่าไป
เย่เราขอเที่ยวก่อนไปสงกรานต์โอเคปะ
เจอกันวันที่อะไรนะ
เจอกันวันที่12พรุ่งนี้ก็กลับแล้วพรุ่งนี้ขับรถกลับอีก
เจอกันใน SCA thaitv ออฟฟี่ ได้ยัง
เดี๋ยวแป๊บนึง ดูจะให้เห็นน้ำใสใจจริง อยากมาไหมอยากมาตามมานะ
ดู
นี่คือน้ำที่ไหลออกมา ไม่กลัวโทรศัพท์ตก เพื่อแฟนคลับ เพื่อแฟนคลับเราจะอยู่ที่นี่ น้ำสวยมาก เดี๋ยวทำให้ดู
หลงลื่น
ดูอีตุ๊ดดูอีตุ๊ดพาอีตุ๊ดไปซื้อเสื้อนี่มาพาอีตุ๊ดไปซื้อเสื้อทหารมา
เสื้อทหาร
วันนี้มันเป็นทหารดู
แม่ด้วยแม่ด้วย
แม่ นี่มามี my mom แม่ก็
สีผม
หันหลังมา ทำผมสีชมพู my mom ออฟฟี่เหมือนพ่อแต่ว่าหุ่นเหมือนแม่แม่หุ่นดีแม่เป็นนางงามเก่าค่ะเมื่อก่อนเดินสายประกวด สวยมากคุณนายอรุณี นี่คือบรรยากาศของสระมรกต คือน้ำตกมันจะไหลมาจากข้างบน นี่แถวนี้มีที่เที่ยวเยอะแต่ออฟฟี่ชอบที่นี่ที่สุดนะคะ ไปแล้วเดี๋ยวซื้อของไปฝากนะคะแฟนคลับทุกคนบ๊ายบายน้ำใสเห็นไขมันมาเลยอ่ะ <laughs> แล้วบ๊ายบาย